สวัสดีอย่างมากมายนะครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Ninjakun Channel เย้ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับรายการ The Dress Thailand เราเข้าสู่ EP ที่ 3 แล้วนะครับทุกคน มาดูกันว่าหนทางสู่การเป็นนางแบบอันดับหนึ่งของน้องนินจาจะสามารถเป็นจริงได้หรือเปล่า เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เรามาเริ่ม masterclass เลยดีกว่าค่ะทุกคน let's go และธีมวันนี้ก็คืออะไรวะ คืออะไรวะท่านผู้ชม คืออะไรวะ Apocalypse Ball Formal wear but make it survive the end of the world โว้วมันคืออะไรกันคะท่านผู้ชม ชุดที่เป็นทางการแต่ว่าจะต้อง survive ให้ถึงจุดจบของโลกเหรอคะ เอิม เอิม ไม่เข้าใจเลย แต่ดิฉันจะแต่งเป็น feel แบบหนังอันนี้แล้วกันหนังแบบหนังที่มีซอมบี้อะไรเงี้ยเออแล้วแบบมีความ fighting นิดนึงอยู่ให้รอด ขออนุญาตใส่เป็นเสื้อแจ็คเก็ต ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะขออนุญาต ยัดเผื่อๆไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาเลือกอีกทีหนึ่ง แล้วก็นี้รองเท้าด้วยเป็นไงรองเท้าบูทเลิศๆแล้วก็ถอดสิ่งที่ไม่เอาออกนะคะปึ้ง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  เอ้ยเสื้อตัวนี้เสื้อหนังว่ะเสื้อหนังมันก็ดูอีนี่อยู่นะ ดูเป็นแบบ นางเอกสู้ชีวิตอะในหนังแบบหนังซอมบี้อะ เออหรือว่าเปิดไหล่ดีไหมทุกคนอะ เปิดไหล่กับปิดไหล่เพื่อนว่าไงคะ ขออนุญาต คิดอีกที เอิม นี่อาวุธมาแล้วอาวุธมาแล้ว รอดไม่รอด ซอมบี้มาก็จามอันนี้หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเลิศเข้าอยู่เข้าตีมสุด ดูเป็น biker เวอร์ ซอมบี้มาก็จามหัวมันเลยค่ะท่านผู้ชม นี่หรือว่าเนี่ยเสื้อตัวนี้มันสวยนะเธอคือจริงๆฉันชอบเปิดไหล่กว่านิดหน่อยเพราะแบบ มันดูเห็นเนื้อหนังเซ็กซี่นิดๆแต่แบบตัวนี้มันก็ดูมีพลังเนาะใช่ไหม ดูเป็นเสื้อหนังมีพลังขออนุญาตลองเป็นสีดำสิ ดำขาว ดำหรือขาวดีทุกคน ขาวก็สวยนะดำแต่ดำดูแบบดูมีพลังกว่าไหมดูแบบดูจะรอดมากกว่า เนี่ยดำขาวทุกคนว่าไง ไม่เอาอะทุกคนเปลี่ยนดีกว่า ขออนุญาต เพิ่นว่าที่ฉันยังตัดใจจากน้องเปิดไหล่ไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมดูดีแกคือมันแบบมันแอบแซบนิดๆอะ ก็คือว่ารอดด้วยแล้วก็ต้องได้ผัวด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ารอดอย่างเดียวนะคะต้องรอดแล้วมีความรักด้วยเป็นไง เป็นไงทุกคน ถ้าแบบฉันแอบรู้สึกว่ามันบางไปนิดนึงป่ะตัวเนี้ยฉันมีตัวอื่นอีกไหมวะ ฉันอยากได้แบบที่มันหนากว่านี้หน่อยแต่แบบเซ็กซี่เห็นนี่อันนี้ไง ทำเป็นเล่นน่ะอันนี้คือติ๊กถูกทุกช่องนะเนี่ยก็คือมีความหนาขึ้นมานิดนึงแล้วก็แบบยังมีเห็นเนื้อหนัง ถ้าเกิดเราลองแต่งสีสักหน่อยเอาเป็นสีอะไรดีทุกคน อยากได้เป็น feel แบบ อยากได้แบบว่าดำดำแดงไหมดำแดง เอาอีโลโก้นั้นสีแดงหน่อยที่หัวใจตรงนั้นอะหัวใจข้างซ้ายของฉัน ให้รู้ว่าฉันจะมีเอ้ยขอบนี้สีชมพูแม่แกตอแหลตอแหล หรือแบบอ่อนลงมาหน่อย ก็ได้อยู่นะสีฟ้าไปเลยโอ้ตะเดิดมากเฮ้ยสีขาวสีขาวสวยมากไม่เอานี้แหละสีขาวสีขาวเลิศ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  แล้วก็โลโก้ทางนั้นโอ้ขาวเหมือนกันดีกว่าเลิศโอ้ my god สวยไหมทุกคนโอ้ยสีสวยมาก ทำไมฉันเก่งขนาดนี้เนี่ยโอ้ my god เลือกสีเก่งเวอร์ ต่อไปทุกคนเราก็จะมาดูที่ อะไรต่อนะ ท่อนล่างของเราค่ะทุกคน เอ้ยแป๊บนึงขัดใจสิ่งนั้นขออนุญาตแก้สีรองเท้าแป๊บนะคะ ขอเป็นสีดำเลยได้ไหมสีดำ เฮ้ย โอ้โหพื้นแดงไม่เอาไม่ดีกว่าเหมือนใส่ส้นสูงเลยทุกคนพอเปลี่ยนสีพื้นอะ เอาเป็นสีดำเหมือนกันนี่แหละ โอ้โห ไม่รอดไม่รอดเอาดำเอาดำ นั่นแหละจบ minimal minimal ต่อไปก็นี้หรือว่าถุงน่องไม่ถุงมือก่อนถุงมือก่อนนี่เป็นไงทุกคน เลิศปะเฮ้ยดูเป็น biker อยู่เนี่ย คือดูทรงแล้วอินี่รอดอ่ะอินี่รอดแน่อินี่เป็นตัวตึงในหนัง ถุงน่องสีดำสักนิดหนึ่งไหม อุ๊ยขาวอู้ my god แปลกมาก ดำ เหลือง หรือว่าสีเนื้อนิดๆให้แบบแอบเซ็กซี่ ก็เธอเป็นนางแมวอยู่สวัสดเอ๊ะเอ๊ะโหญี่ปุ่นมากแม่ อันนี้ญี่ปุ่นเกินแม่ เฮ้ยหรือว่าใส่กางเกงขายาวไปเลยฟึบฟึบจบจบเกงยีน ถ้ามันไม่เข้ามากเกงยีนมันบ่เข้าเด้เกงยีนมันบ่เข้าเด้ อยากได้กางเกง feel หนังอะทุกคนกางเกงหนังอะมีไหมหรือว่าใส่เป็นขาสั้นอย่างนี้แหละดีแล้ว สองชั้นไปเลยถุงน่อง ถ้าอยากได้กางเกงที่มันดูเอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นสีดำอะมันก็เอ้ย มันก็ดูอินนี่อยู่นะดูแบบดูเป็น biker อะทุกคน เพราะว่าขาสั้นฉันว่ามันดูแบบ ดูเหมือนนั่งซ้อนท้ายมากกว่าดูไม่เหมือนคนขับอะ ใส่หูฟังเพิ่มสักนิดนึงไหมให้มันดูตอแหลตอแหลนี่สีอะไรดีทุกคนสีแดงโอ้ยแปลกมาก ชมพูขาว ดำไหมดำว่าสีดำนั้นจะเข้านี่ เสริมลุคให้มันมีความดุดันมากขึ้น แล้วก็เติมอะไรได้อีกอะตรงนี้ไปนี่ backpack สักอันหนึ่งหมดเวลาแล้วเอาสีอะไรสีแดงไหมเอาแดงแดงที่มันคนละโทนอะเอ้ยไม่เอาไม่เอาหรือว่าเอาตอแหลไปเลยไหมให้มันแบบสีชมพู นี่แหละนี่แหละมีความติดตอแหลนิดนึงนะทุกคนเราอย่าไปจริงจังมากนี่เอ้ยหมดเวลาแล้ว โอเคค่ะ เข้าสู่แคมเปญกันแล้วนะทุกคน ไหนดูซิว่าเจเจคนนี้แต่งเป็นอะไร โอ้ my god ฮาโลวีนปะคะน้อง หนูอ่านธีมปะลูก นี่ไม่ใช่ 31 ตุลานะคะลูก ไม่ใช่ฮาโลวีนนะลูก หนูถือ candy ไปให้ใครลูก แล้วหนูจะรอดได้ยังไงจ๊ะหนูถือพวง candy ขนาดเนี้ยเอาไปหนึ่งแต้มพอค่ะลูก งงมาก ต่อไปนะคะผู้แข่งขันคนที่สองนะคะ ว้าว มีสเก็ตบอร์ดด้วย โอ้ my god มีผ้าคลุม คือดูเก๋มากนะคะ ขออนุญาตให้5คะแนนเลยละกัน เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนเรา <laughs> ก็มันก็ตรงธีมปะ ก็ซอมบี้มาอะไรมาแล้วก็ขี่สเก็ตบอร์ดหนีได้ไง มียานพาหนะ ถูกต้องปะถูกต้อง เออ ต่อไปนะ โอ้ my god ใครอะดูแบบดูเป็นนักสู้เป็น fighter ดูเป็น survivor มาก เฮ้ยเราเองนี่ว่าแก โอ้ my god มีทุกอย่างครบ มีกระเป๋า แต่งตัวรัดกุม มีหมวก biker แปลว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้หนี มีอาวุธด้วย อาวุธชิ้นใหญ่ โอ้ my god เลิศตรงธีม ชนะเลิศ คนนี้ดีดีที่สุดเลยตั้งแต่แต่งมา เอิมต่อไป อุ๊ยอันนี้เป็นแบบว่า ก็ไม่ค่อย formal แต่ว่ามีอาวุธก็ถือว่าดี แล้วก็เป็นเพื่อนเราด้วย ก็เอาไปเลย5ดาว เพราะว่าคะแนนมิตรภาพ <laughs> 5คะแนน แล้วก็มีอาวุธถูกปะมีอาวุธ มีbackpack แล้วก็แบบแต่งตัว casual ถือว่าเป็นการ survivor ที่ดีมั้งโอเค โอ้โห อีนี่คือติดแบลเวอร์งงมาก คือหนูหนีเข้าไปในป่าหิมพานต์ปะลูก คือซอมบี้มาอะไรมานี่คือถึงกระโปรงหนูหมดนะ บอกเลย แล้วถือลูกบอลมาทำไมลูก เอามาสู้กับซอมบี้เหรอ หนูเป็นโคนันเหรอลูก โอ้ my god คืองงมากแม่ คือ the end of the world ก็คือ the end of you ด้วยค่ะ เออ อันนี้คือธีมอะไรนะ หนูแต่งเป็นอะไรลูก กิ้งก่าเหรอลูกงงมาก ขาลายมาก โอ้ my god ก็คือถุงน่องนั้นไม่ได้ช่วยให้หนูวิ่งเร็วขึ้นนะลูก แล้วรองเท้าน่ะส้นสูงปะน่ะ โอ้ my god คงจะรอดหรอก ลาก่อนเลย เอิมต่อไปนะคะ อุ๊ย อันนี้มีความเป็น worker นิดหนึ่ง มีความแบบว่า ก็เป็น worker อะแต่ว่าผมแบวมาก งงมาก ผมรวยมาก ผมคุณหนูมาก แต่เสื้อก็คือมีความแรงงานเล็กน้อย มีความ contrast แต่ก็ไม่เข้ากัน ต่อไปนะคะ เอิมลูกบอลมาอีกแล้ว โคนันเหรอ หรือไง อาวุธเหรอ มีลูกบอลเป็นอาวุธ เธอคือโคนันเหรอคะ แล้วชุดนี้คือชุดอะไร เอาไปรอดยังไงคะ งงมากเลยแม่ เกาะอกเกาะอกแบบใด ขออนุญาตไม่ให้คะแนนแล้วกันนะคะทุกคน ดิฉันว่ามันไม่ตรงธีมเอาซะเลย เอาหมดแล้วทุกคน โอ้ my god และเฮ้ย เราได้ที่สอง เพื่อนเราได้ที่หนึ่งโอ้ my god เราได้ที่สองน้อยอ่ะไหนดูแต้มดี โอ้โหชีคะแนนนำว่ะ ชีนำมาสองแต้มเลยว่ะทำไมชีเก่งจังวะน้อยอ่ะทุกคนไม่เป็นไรทุกคน แต่ถือว่าเราก็แต่งดีมาทุกคนดูดิ ดูแบบเราดูรอดสุดปะดูดิคนพวกเนี้ย เอาไม้เบสบอลมาแข่งกับขวานฉันนั่นแกก็ไม่รอดหรอก โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Ninjakun ด้วยนะ แล้วก็รอดู EP ต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์อะไรแบบ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้ลิ้นพันกันนะคะ ถ้าชอบหรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมไปด้วยกันนะคะทุกคนอย่าลืมดู EP ต่อไปด้วยนะ เย้แปลว่าวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย